เฮ้ พวกนาย วันนี้ฉันจะมาพูดถึงฮาคิทั้ง 3 รูปแบบให้พวกนายได้ฟังนะ ฮาคิอย่างแรกคือฮาคิราชัน นั่นก็คือการปล่อยพลังจิตทำให้ศัตรูรอบๆนั้นหมดสติ นั่นคือฮาคิอย่างที่ 1 ฮาคิอย่างที่ 2 นั่นก็คือฮาคิสังเกต เราจะสามารถรู้การล่วงหน้าโจมตีของศัตรูทำให้เราหลบหลีกหรือป้องกันได้ ฮาคิอย่างที่ 3 คือฮาคิเกราะ เราจะปล่อยฮาคิไปเคลือบสิ่งต่างๆ ที่อยู่ในร่างกายทำให้มันมีพลังโจมตีได้แรงขึ้น วันนี้ฉันจะสาธิตฮาคิเกราะให้พวกนายได้ชมกันนะ ฮาคิ นี่คือฮาคิเกราะ เอาหน้าแกมาซุกที่รักแร้เคลือบฮาคิของฉันได้เลยเจ้าไคโด ฉันจะต้องจับแกมาอัดถั่วดำให้ได้เลย